มันจะเป็นมากแล้วยังไม่ได้เชื่อหัวเข่า
สบายดี สบายดีพี่ FC เบิร์ดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้น้องลี่กะมาสิมาถ่ายคลิปกับแม่บางเนาะเนื่องจากว่ามีพี่ FC หลายๆคนเนาะแชทมาถามน้องลี่ เกี่ยวกับการไปเที่ยวไทยในครั้งนี้เนาะก็คือแผนการยกเลิกเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่ามีพายุเข้าช่วงน้องลี่เมื่อเวียงว่าง4-5 มื้อก่อนท่านก็คืออัน ไปโลท่าสิไปไทย แล้วทีนี้พายุเข้าแล้วก็เลยว่าล้มเลิกแผนการแล้วก็กลับมาลองสารก่อน แล้วก็มีพี่ FC หลายๆท่านเนาะ ถามน้องลี่ว่าน้องลี่เคยไปโรงพยาบาลไทยแล้วบ่เคยไปเที่ยวไทยแล้วบ่ยังบ่ทันได้เคยไปจ้าเทื่อเด้อทุกคนเด้อซึ่งเมื่อเฮือนของน้องลี่นี่เคยไปเมื่อทุกคนละอย่างแต่น้องลี่พ่อแล้วก็อ้ายผู้ไปเหียนอยู่จีนฮันเนาะยังบ่ทันได้ไป และแม่บางฮันเคยได้ไปช่วงหลานเกิดเนาะนี่น้องมินยู มินยู อยู่ฮันเนาะ ผู้นี้เป็นลูกอ้ายที่ได้ไปคลอดอยู่ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ
แต่งทำไม
ไปคลอดแล้วก็ไปอันฝากท้องอยู่ทางฝั่งไทย เนาะ
เอาไหมลูกมันดูเอานะ
แล้วก็เลยว่า
เอาวะ
จะมาถามความรู้สึกแม่บาง ซึ่งช่วงหลานยังน้อยหันแม่บางหันเที่ยวไปไทยทุกเกือบทุกเดือนเนาะเที่ยวไปโรงพยาบาลไทยนะ
นะนะ
แล้วก็เคยไปอัน เที่ยวคำชะโนด เคยไปโลตัสอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเดี๋ยวสิมาถามแม่บางเบิ่งว่าความรู้สึก ที่ได้ไปโรงพยาบาลไทยหันเป็นอะไรเคยไปเที่ยวไทยหันเป็นอะไรเนาะและอยากไปอีกบ่เพราะว่าแม่บางไปกะ4-5 ปีหลังแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนั้นโควิดยังบ่มีไปมาหาสู่กันค่อนข้างง่าย และทีนี้โควิดมาหลังจากที่โควิดเข้ามาก็บ่ได้ไปเลยเนาะแล้วมื้อนี้น้องลี่ก็สิถือโอกาสมาถามแม่เบิ่งเดี๋ยวรอแม่บางหดสวนอันนี้แล้วก่อนเนาะ ว้ามากหลายขนาด
เอาได้มันดู เอาได้เอาได้มันเปียกได้เอาได้
อันนี้จะเป็นส่วนอันน้อยๆนิดของเฮาเนาะ
เอ๊ะจะลม
มื้อนะฮันเคยถ่ายรีวิวอันนี้ไปให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วเนาะ
มันลมเด้อแบบนี้
ตอนนั้นยังน้อยๆอยู่ตอนนี้ใหญ่แล้วเด้อเนาะนี่
มา
ป้าบรรยากาศดีขนาดทุกคน เนาะ นี่
พอได้มันอยู่เอามาเอามาไม่ใช่เจ้าแล้วเด้อไม่ใช่ออกไปอับจูแล้วได้มาได้ ไป จะตกส่งมือเก่าค่ะ หรือว่าไข่ขึ้นมาแล้ว มาไปเสาได้ปะนี้นะอับตูเลิกเด้อ มา
ผู้นี้เนาะ ที่ได้ไปคลอดอยู่ทางฝั่งไทย ไปฝากครรภ์แล้วกลับไปคลอดอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ หลังจากที่แม่บางหดสวนแล้วน้องลี่ก็สิมาลองสัมภาษณ์แม่บางเบิ่งเคยเฮ็ดคลิปไปเทื่อนึงแล้วเนาะแต่ก็ยังมีคนมาทยอยถามอยู่เนาะเดี๋ยวน้องลี่สิมาถามแม่บางกัน แม่เจ้าเคยไปไทยจากเทื่อละ
สบายดี เคยไปกะหลายเทื่อหั้นแหล้วเนาะตอนแม่นอยู่ยังน้อยหั้นนะ ไปคลอดแม่นอยู่หั้นเด้แล้วก็กิ่งเหมยหั้นเด้
อืม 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 ลูกของอายสองคนก็คือคลอดอยู่ฝั่งไทยเมิดเนาะเนื่องจากว่าติดอกติดใจการบริการของหมออยู่ทางฝั่งไทย
ไป เออ อยู่
แต่ก็บ่ได้หมายความว่าอยู่ลาวบ่ดีได้เนาะมันก็ขึ้นกับความพอใจของ
อืม
แต่ละบุคคล อ่านอีแม่เคยไปเทื่อทำอีทันแม่นกลับไป เกิดแม่นอยู่นี่วะ
อืมเลยแม่นละ
เออ
ไปเกิดแม่นอยู่ไปคลอดอยู่อัน โรงพยาบาล <laughs> อันวัฒนาบ่
เอออยู่สิเดอน้องคายว่ะ
หนองคาย
อืม
อยู่
บ่เห็นแม่มันอยู่เพนะเพนะเพนะ ไปคลอดอยู่อันอยู่หนองคายเนาะ
อืม ไปคลอดอยู่
สองคนหลังจากที่คลอดแล้วแล้วก็ เที่ยวไปซักวัคซีนมาแม่
เออ เที่ยวไปซักวัคซีนหั้นแต่ละเดือนทุกเดือนเลย
เออ
แต่ว่าคลอดวันที่2เนาะฮอดขวบวันที่2เราก็จะต้องได้ไปคู่เดือนคู่เดือนเลยหั้นนะ
อืม อืม
ไปคู่เดือนแล้วก็ อัน หลังจากว่าคลอดมันอยู่ได้แล้วก็ อีกปีปลายเนาะอีก2 ปีนี่แหละพอปานพอประมาณ2 ปีแหละเขามีที่ดิ แล้วก็ ไปคลอดอันกิ่งเหมยหันอีก
อืม
ไปคลอดกิ่งเหมยก็อยู่บ่อนเดียวหัน
อืม
แต่ว่าก็ได้อัน ปาดนะ
อืม
ผ่าเอาหั้นนะ
ผ่าคลอด
ผ่าคลอดหั้นนะบ่ได้เกิดด้วยตนเองหั้นนะ
อืม
แต่เพิ่นก็ดี แล้วแม่ก็ถ้าว่ามีโอกาสได้ไปแม่ก็อยากไปเบิ่งที่ว่ากวดกาพยาธิที่ว่าเจ็บหลังเจ็บแอวหั้นนะอีกหั้นนะคันถ้าว่าได้มีโอกาสไป
อืม
แต่บ่ได้ไปฮอดอันอุดร
อืม
ของหมออุดรหั้นบ่ได้ไป แต่ว่าอ้ายก็พาไปแล้วไปฮอดอุดรหั้นนะ
อืม อืมเป็นแนวเดอไปอัน
แล้วก็
การบริการเพิ่นดีวะ
ดีก็
อืม
อันก็ดีดีคือกัน หันว่าอยู่ลาวนี่ก็เคยได้เอาหลานไผ่ไปคลอดหรือว่าลูกสาวไปคลอดเนาะแต่ว่าอัน คลอดแล้วแล้วเพิ่นบ่บริการให้ฮอดมือหมาหั้นนะ อันนี้หัน2-3
อืม
วันที่ว่าคลอดแล้วหัน อันท่านหมอหันนับแต่เอามากินนมนับแต่อันใดหันไปอาบน้ำอาบไหนเพิ่นก็มานำเอาอยู่ห้องพี่เลยหั้นนะ
อืม
แล้วก็อาหารการกินเพิ่นก็ เอามาส่งอยู่ห้องเลยหั้นนะบ่คือ
อืม
เฮาคลอดอยู่ลาวแล้วเฮาได้ซอกกินเองเนาะของกินหั้นนะ
อืมถ้าอันนี้เป็นโรงหมอรัฐเด้อเนาะอันแม่เว้าอยู่ลาว
เออ แล้วบัดนี้หั้นนั่นไปคลอดอยู่พุ่นหั้นเพิ่นละแต่งของอยู่ของกินแบบว่าคนคลอดลูกกินแนวใด ข้าวปลาอาหารแนวใดละ
อืม
เพิ่นก็จะอันเอามาให้เลยแล้วก็ไล่เงินตามทีหลังหั้นแหละเนาะ
อืมอืม
เป็นแบบนั้นหั้นนะล้างบาดล้างแผลเอาเที่ยวเอายาเอามีหยังมาให้กินทุกชั่วโมงหั้นนะเวลาคลอดใหม่หั้นนะ
อืม
เที่ยวมาเบิ่งตลอด ว่าซั่นซะ
ค่าใช้จ่ายได้แพงบ่
เออ ก็บ่ฮู้แหละก็สิแพงหั้นแหละก็ว่าแพงเลยเติบได้2-3หมื่นเด้ตอนนั้นค่ะ
เออ2-3 หมื่นเนาะ
แต่ว่าเฮาก็ทางกินแด่เนาะมันหลายคนว่าสิซะ
อืมไปก็สี่คนเนาะ
เป็น3 เป็น 4 พู้นนะเออเป็น3เป็น4พู้นนะ แล้วมันก็สิ้นเปลืองนำอันนั้นหั้นดอก
อืม
แต่ค่าบริการของหมอแท้ก็ อัน ก็บ่แพงปานใดก็ไปๆมาๆได้
อืมกินน้ำอัน แพงนำเฮากินเนาะ
แพงนำเฮากินแด่สมมุติว่าไปเที่ยวโลตอกโลตัสเด้เขาก็ไปหมดเด้เนาะบ่เคยได้ไปหั้นนะ
อืม อีแม่อันเคยไปสิเลยได้ไปไทยหั่น
ไปโลตัสหั้นแล้วก็มา อันเที่ยวอุดรน้อยนึงเขาเจ้าพาไปหั้นนะ
อืมเคยไปคำชะโนด
เออคำชะโนด
เป็นเด้อไปคำชะโนดนะคักว่ะ
โอ้คักหั้นแหล้วผู้มักเบิ่งมักอันนั้นหั้นนะ
อืมผู้ศรัทธาเนาะ
ก็คักล่ะเออผู้ใดศรัทธาก็ว่าคักหั้นนะ
อืม
ไปบูชาอัน ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ประมาณนั้นหั้นนะเฮาก็ไปนบไปไหว้ไปคาบเพิ่นก็มีเครื่องกะละบูชาอยู่แล้วหั้นนะเฮาก็ไป
อืม
อันบูชานำเพิ่นแล้วก็ไป
อืมเคยอันมีคนว่าว่าอันอยู่นอกหันหลังจากที่ย่างเข้าไปเนาะ แล้วมันสิเย็นว่ะแม่
อืม
อืมปานคนละโลกว่ะ
มันเป็น บ่แม่นแบบว่า อันอยู่นอกพี่ละมันร้อนอบอ้าวเนาะเข้าไปในหั้นล่ะ แบบคือเฮาอยู่อันบ้านนอกเฮานี่ก็คือเฮาไปถ้ำไปภูแบบว่าดงใหญ่ๆหั้นนะเนาะมันก็มีความซุ่มเย็นแบบนั้นหั้นแหละอันตัวนั้นหั้น
อืม อืม
อยู่เมืองไทยละสิแม่นแบบว่าเพิ่นอยู่นำแต่
ในเมือง
อัน ในเมืองเนาะอากาศสิว่าซุ่มเย็นแท้ๆหั้นเพิ่นบ่มีเนาะ
อืม
แล้วเราไปคำชะโนดหั้นแล้วมันเป็นป่าไม้ใหญ่ คล้ายๆคือกันกับบ้านเฮาหั้นนะคือกับอยู่ภูบ่หรือว่าแคมห้วยบ่มีป่าดงใหญ่หั้นนะ
อืม อืม
มันจะต้องเย็นเป็นแนวนั้นแหละ คือเฮาไปภูคืออยู่บ้านเฮาแล้วก็ไปลงห้วยแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆแคมห้วยเฮาไปนั่งอยู่หั้นก็เย็นแบบนั้นแหละ
อืม
เย็นๆคล้ายๆกันนั่นแหละ
ถ้ามีโอกาสไปอีกเดี๋ยวอยากไปอีกบ่
เออคันมีโอกาสก็ไปแท้ คันถ้ามีโอกาสก็ไปแหละเนาะมันหักคือว่าแหละแล่นบัตรพาสปอร์ตเนาะก่อนสิได้ แต่กี้เราก็คือว่าแล่นง่ายอยู่บัดมาแล่นทุกมื้อนี้คือว่า
อืม
ค้างคาอันนั้นอันนี้อยู่นะ
อืมแล้วก็อีกอย่างก็ค่าของเงินกีบอ่อนค่าลงเนาะเอาเงินกีบไปแลกเงินบาทนี่โอ้หนักหน่วงทุกคน2
อืม
ล้านกีบจึงได้4,000 บาทได้
อืม
เนาะ
แต่เก่าละมีแต่250,000นึงแต่สมัยแม่ไปนะ
แม่นต่อ 1,000เนาะโอ้ซ้ำสิไปได้ตอนนั้นแต่ว่า
อืม อืม ไปมันก็ดูทางได้ไป ไปฮอดแล้วเขาเจ้าก็บริหารบริการถามไปไสยายไปไส
อืม อืม
ยายมักไปไส
อืม
ซั่นนะ <laughs> ไปนำผมนะบ่ได้แพงนะยาย
อืม
ไป หมดมื้อนี่ผมเอาแต่800เพิ่นว่าหั้นนะ
อืม
ไปฮอดแต่อุดรเด้อยายเด้อว่าซั่น
อืม
แล้วก็ฮอดอันเว้ามาแล้วก็พาเขาไปแล้วก็ฮอด ประมาณ
แมนยูไปมอดใดไปแมนยู
8 โมงนะเขาเจ้าก็ปิดด่านหั้นนะเราต้องได้มาก่อนนั้น
อืม อืมอืม
นะ ลมดีบริการดีเนาะอันที่ว่าคนไทยก็ ว่าแล้วก็คิดอยากไปอยู่ดอกแต่ว่าจักมื้อใดแหละเนาะ
อืม ก็มาถามความรู้สึกแม่ฟาง
อืม อืม
ประมาณนี้เนาะสำหรับ ผู้ที่เคยไปมาเนาะทุกคนเนาะการหลายคนที่แบบ เอิ้นว่าประทับใจในการบริการเนาะเพิ่นเว้านัวหัวม่วนเนาะทุกคนเนาะอยู่ลาวก็บ่แม่นว่าเว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนได้ม่วนคือกันเนาะ
อืม
คือพี่ๆ FC ผู้ใดได้มาหั้นแหละเนาะก็จะฮู้แล้วก็คืออยู่ลาวผู้ใดได้ไปก็จะฮู้เนาะน้องลี่ก็ยังบ่ทันมีโอกาสไปจักเทื่อถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปอยู่ดอกเนาะก็ยังบ่ทันฮู้ว่ามื้อใดเพราะว่า
โอกาสไปยามใดก็บ่เหมาะสมเนาะไปวางกี้ก็ว่าสิไปคักแน่เขาว่าไปฮอดไทยแล้วเพราะว่าไปฮอดเวียงแล้วว่าพายุเข้าเนาะ
แม่น พายุโนรู
โนรู
เออ
ตาย้านเนาะ
<laughs> เขาแบบ โอ้ยจะว่าฝนมืดมือมืดคืนนะทุกคนเฮือนอยู่เวียงกันจนหัวมืด
อืม อืม
เปียกมืดเลยนะบ่กล้าไปเนาะ
อืม
แล้วก็เลยว่ากลับมาบ้านก่อนมาบ้านปุ๊บแดดปั๊บโลดทุกคน
มาตั้งหลักใหม่แม่นบ่
<laughs> บ่แม่นบุญบ่ฮอดบ่หยังวะ
ยังว่าบุญบ่หลายสายบ่ยาวบ่ได้ไปฮอดเมืองไทยบ่ลีเอ้ย
<laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะก็มาถามความรู้สึกแม่บางก็เอิ้นว่าเป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งของคนลาวที่ได้เคยไปไทยเนาะไปโรงหมอไทยไปเที่ยวไทย ไปเที่ยวก็ได้ไปแต่อุดรหนองคายเด้อบ่ได้ไปอื่นไปไกลเนาะเพราะว่า
อืม
ก็ไปตามเท่าที่เฮาไหวเนาะทุกคนเนาะว่าซั่นซะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับแม่บางขอตัวลาไปก่อนเด้อผู้ใดอยากให้น้องลี่กับแม่เฮ็ดคลิปเล่าอีหยังเกี่ยวกับ
อืม อืม
ที่แม่เคยฮู้มาเนาะสมัยก่อนก็คอมเมนต์มาได้เด้อโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย